อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระชาแนลนะครับ คลิปนี้ก็มีวิธีการเช็คเพื่อนนะครับใน Facebook หรือว่า Messenger นะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยนะครับได้บล็อกเราหรือเปล่านะครับ ก็มีวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ก็คือว่าบางทีเราสงสัยว่าเพื่อนเราเนี่ยนะครับจะบล็อกเราไหมเนี่ยนะครับ ก็วันนี้มีวิธีการเช็คมาแนะนำเพื่อนๆให้ลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำนี้ดูนะครับ ว่าเพื่อนของเราเนี่ยบล็อกเราหรือเปล่าก็จะเช็คได้นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ช่องไลค์สาระชาแนลด้วยนะครับ จะได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับ วิธีการเช็คว่าเพื่อนของเราบล็อกเราหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็มีวิธีการทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้เครื่องนี้นะครับ เป็นMessenger เป็นเครื่องของเราเองนะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ เครื่องซ้ายมือเป็นเครื่องของเพื่อนนะครับ ขวามือเป็นเครื่องของเรา ซ้ายมือเป็นเครื่องของเพื่อนนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ผมจะลอง ส่ง Messenger นะครับ ให้เพื่อนเราดูนะครับ ก็เข้าไปที่ แอป Messenger นะครับ สักครู่นะครับ เข้าไปที่แอป Messenger อ๋อ เครื่องนี้ผมยังไม่ทำการดาวน์โหลด Messenger มา เดี๋ยวผมทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดแป๊บเดียวนะครับ ผมทำการดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่อันนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการติดตั้งแป๊บหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยนะครับ ก็ลองทำตามวิธีนี้ ได้เลยนะครับ กดเปิดขึ้นมาครับ รอสักครู่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งเรียบร้อย ทีนี้ผมจะลองส่ง Messenger จากเครื่องของเราเนี่ยนะครับ ไปยังเครื่องของเพื่อนเรานะครับ ผมก็จะค้นหาชื่อเพื่อนของเรานะครับ ที่เราจะส่งที่เป็นเครื่องนี้นะครับ ผมค้นหา นี่คนนี้นะครับ ผมจะส่ง เป็นข้อความก็แล้วกันนะครับ ดีครับ ส่งไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ สังเกตดูตรง สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆข้อความที่เราส่งให้เพื่อนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายถูกแล้วก็เป็นวงกลมทึบสีเทานะครับ นะ แล้วก็เครื่องของเพื่อนเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาตรง Messenger แบบนี้นะครับ ลองกดเปิดดูนะครับ หรือไม่ลองกดเปิดดูก็ได้นะครับ ทีเนี้ย เราจะรู้ได้ไงว่า เพื่อนของเราเนี่ยบล็อกเราหรือเปล่านะครับ ก็ให้สังเกตตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบมีเครื่องหมายถูก แล้วก็มี วงกลมทึบสีเทา นะครับ แบบนี้นะครับ แสดงว่าเพื่อนของเราเนี่ยไม่ได้บล็อกของเรานะครับ ไม่ได้บล็อกเฟซเรานะครับ แล้วทีเนี้ยลองมา ดูแบบวิธีการที่เพื่อนของเราทำการบล็อกเราดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Messenger ของเครื่องเพื่อนนะครับ แล้วก็ มาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ มาที่โปรไฟล์ของเครื่องนี้นะครับ ทีนี้ก็มาแตะตรงรูปตัว i ด้านบนตรงนี้นะครับ แตะไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเจอคำว่าบล็อกเนี่ยครับ จะเจอคำว่าบล็อกนะครับ แล้วก็แตะไปนะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาจะมีให้เราบล็อก2แบบก็คือว่า บล็อกข้อความและการโทร ก็คือบล็อก Messenger นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือบล็อกบน Facebook ก็คือการบล็อกบนแอป Facebook นะครับนี่ ทีนี้ผมจะทำการบล็อกตรงบล็อกข้อความและการโทรนะครับ ผมก็จะกดเครื่องหมายลบนะครับ แล้วบล็อกข้อความและการโทรใช่หรือไม่ก็กดบล็อกไปเลยนะครับ ทีนี้กด back กลับไป กด back กลับไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองทำการส่งข้อความอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าดีครับ ดีครับ2แล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด ส่ง ทีนี้สังเกตดูอีกนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเครื่องหมายถูกเหมือนกันนะครับ จะมีเครื่องหมายถูกเหมือนกัน แต่ว่าวงกลมเนี่ยนะครับ จะเป็นโปร่งเป็นสีขาวนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดู จะเป็นสีขาวถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราทำการบล็อกเราเนี่ยนะครับ วงกลมตรงนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็มีเครื่องหมายถูกนะครับ ในส่วน ที่เพื่อนของเราไม่ได้บล็อกเนี่ยนะครับ จะเป็นวงกลมทึบนะครับ สีเทาแล้วก็มีเครื่องหมายถูก แตกต่างกันตรงนี้นะครับ เวลาเราส่งข้อความหาเพื่อนทาง Messenger นะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยบล็อกเราหรือเปล่านะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ ในส่วนของ การบล็อกใน Facebook เนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำยังไง ก็ลองมาเช็คดูนะครับว่า เพื่อนของเราบล็อกเราหรือเปล่า ก็เช็คได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ทีนี้ผมจะ back กลับไปนะครับ ไปเข้าใน Facebook นะครับ ไปเข้าใน Facebook นะครับ ทีนี้ ผมจะไปเข้าใน Facebook ก็กดไปที่ Facebook นะครับ ทีนี้ผมจะลองค้นหาชื่อเพื่อนคนนี้ดูนะครับ นี่ นะครับ สังเกตดูรูปโปรไฟล์นะครับ สังเกตดูรูปโปรไฟล์นะครับ ก็จะมีรูปของเพื่อน ตรงนี้นะครับ จะมีรูปของเพื่อนขึ้นมาโชว์ตรงนี้ให้เราเห็นนะครับ เห็นเป็นรูปโปรไฟล์เลยนะครับ ในกรณีที่ เพื่อนของเราบล็อกเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ทีนี้ผมจะเข้ามาที่เครื่องของเพื่อนเรานะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะพิมพ์ค้นหาชื่อของเรานะครับ ที่เป็นเครื่องนี้นะครับโทษที จะพิมพ์ค้นหานะครับ เครื่องนี้นะครับ ที่เป็นเครื่อง ซัมซุงเนี่ยนะครับ ผมจะพิมพ์ค้นหาว่า สักครู่นะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมพิมพ์เป็นภาษาไทยโทษที นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ อันบนสุดเลยนะครับ ก็คือโปรไฟล์นี้นะครับ <coughs> ทีนี้ผมจะลองทำการบล็อก เครื่องนี้ดูนะครับ บล็อก Facebook เครื่องนี้ดูนะครับ ก็ เมื่อกี้เร็วไปนิดนึงนะครับ ให้แตะมาที่ตรง3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาเลือกที่คำว่าบล็อกนะครับ นี่ตรงนี้บล็อก นะครับ เขาก็จะถามว่าแน่ใจไหมว่าคุณต้องการบล็อกโปรไฟล์นี้นะครับ ก็กดบล็อกไปเลย นะครับ รอสักครู่หนึ่ง แล้วทีนี้กลับมาที่เครื่อง Samsung นะครับ กลับมาที่เครื่อง Samsung นะครับ เมื่อกี้สังเกตเห็นแล้วนะครับว่า ถ้าเกิดเพื่อนเราไม่ได้บล็อกเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเห็นเป็นรูปโปรไฟล์ของเพื่อนเราเลยนะครับ ทีนี้ ผมจะกลับไปที่หน้าแรกแล้วค้นหานะครับ ค้นหาจินตนาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่พบนะครับ มันก็จะไม่พบเลยนะครับ เขาบอกว่าขออภัยเราไม่พบผลลัพธ์ใดๆที่ตรงการค้นหานะครับ โปรไฟล์นี้เป็นยังไงนะครับเนี่ยก็คือเนี่ยครับโปรไฟล์จินตนานะครับ ผมก็ค้นหานะครับจินตนาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าไม่พบนะครับ ดังนั้นนะครับก็สรุปได้ว่านะครับ Facebook นะครับ หากว่าเพื่อนของเรามีการบล็อกเราเนี่ยนะครับ เราจะค้นหา เพื่อนของเราไม่เจอนะครับ ในโปรไฟล์ในหน้าฟีดของเราเนี่ยนะครับ เราจะค้นหาโปรไฟล์ของเพื่อนเราไม่เจอแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ได้บล็อกนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะเจอนะครับลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่การบล็อก นะครับ โทษที ไปที่ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เพื่อนของเราก็ยังจะค้นหาเราไม่เจอนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ให้เราเข้าไปที่เนี่ยครับ3ขีดนะครับ มาที่3ขีดตรงนี้นะครับ ก็จะเจอคำว่าการตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย ทีนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ มาที่ ความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะเจอเมนูการบล็อกเนี่ยครับ การบล็อกนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ ชื่อของเพื่อนที่ทำการบล็อกเมื่อสักครู่นี้ก็คือชื่อนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการเลิกบล็อกนะครับ เลิกบล็อกนะครับ ทีนี้ก็กด back กลับไปเลย นะครับ กด back กลับไป ทีนี้เราจะลองทำการค้นหาชื่อนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตดูกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องนี้นะครับ เครื่องซ้ายมือเนี่ยนะครับบล็อกนะครับ เครื่องที่อยู่ขวามือนะครับ เวลาเครื่องที่อยู่ขวามือเนี่ยค้นหาก็จะไม่เจอแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเช็คว่า เพื่อนของเราใน Facebook เนี่ยนะครับ ได้บล็อกเราหรือเปล่านะครับ ก็มีวิธีแค่นี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สงสัยว่าเพื่อนของเราจะบล็อกเราหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปทำตามวิธีที่ผมแนะนำดู หรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องไลค์สาระชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ